รถไฟนะคะทุกคน รถไฟมาที่สถานี มักกะสัน มักกะสันนะคะทุกคน นี่เสียงแอร์พอร์ตลิง อ้าว อ้าวทุกคนเครื่องกั้นกันแล้ว เอาเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันจะชนหรือเปล่าวะ เฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนรถติดมากเลยอ่ะ เฮ้ยจริงๆนะคะทุกคน นี่เครื่องกั้นรถไฟนะคะ ผมโคตรจะชอบเลยโคตร น่าจะเป็นขบวนสินค้านะคะทุกคน กำลังมาที่มักกะสัน มักกะสันนะคะทุกคน รถติดมากเลยทุกคน ห้วยขวางราชเทวี เนี่ย ครับ เอาเฮ้ย
เนี่ยแล้วแล้วรถขวางอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันจะไป
รถไฟกำได้ข่าวรถไฟกำลังจะมาแล้วนะคะทุกคน สถานีอโศก นู่นทุกคนอัสตอมนู่นทุกคนอัน อัสตอมสี่สองหนึ่งแปด อ้าว ถ่ายก่อนมา บีบแต่แน่เลย อัสตอมสี่สองหนึ่งแปดมาขอขึ้นขบวนนี้ได้ไหม
เขาจอดไหม
อะไร
แล้วเขาจอดไหม
จอด
เขาจอดเพราะว่ามันมีรถขวาง
โหโคตรเร็วเดี๋ยวคนไป ไปเลยค่ะพี่ต้อง เอาบีบแต่ด้วย ขอฉีกเลยนะคะทุกคน เอาไม่จอดนะทุกคนขบวนรถ ธรรมดา อืม หมดแล้ว เครื่องกันเปิดแล้วนะคะทุกคน นู่นอัสตอม พี่ตอม เปล่ามา มันจอดมา